S G M W เปิดตัวรถยนต์คอนเซปต์ภายใต้ชื่อ Light of ASEAN ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมาชมรถยนต์คอนเซปต์จากทางค่าย S G M W นะครับ หรือว่าเป็นการร่วมมือของ SAIC จี เอ็ม และ Wuling โดยรถคอนเซปต์รุ่นนี้นะครับ ได้มาโชว์ตัวในงาน ASEAN Strategy Lunch Conference ในเมืองหนานจิงประเทศจีน ภายใต้คอนเซปต์ Light of ASEAN โดยมาในรูปแบบของรถยนต์ซีดาน New Energy นะครับ ไฮไลท์เด็ดของรุ่นนี้นั่นก็คือ การออกแบบรถยนต์ซีดานที่มาแบบประตู สอง บาน เปิดแบบปีกนก หรือประตู gullwing ซึ่งประตู สอง บานนี้นะครับ ก็เป็นประตูบานใหญ่ที่ครอบคลุมไปตั้งแต่ที่นั่งตอนหน้าจนถึงที่นั่งตอนหลังเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็มีการออกแบบเป็นรูปตัว X และดีไซน์ไฟ ดี อาร์ แอล เป็นรูปตัว T เส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ก็ออกแบบแนวสปอร์ต ในส่วนของแนวหลังคานะครับ ออกแบบให้โค้งรับไปยังท้ายรถตามสมัยนิยม ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบแมทริกซ์พร้อมสปอยเลอร์หลังที่ยื่นออกมาจากเสา C ส่วนภายในนะครับมีการออกแบบตามคอนเซปต์ Zero Gravity Dual Mode Cockpit โดยด้านหลังนะครับออกแบบให้เป็นที่นั่งโซฟา และเบาะที่นั่งด้านหน้านะครับ ก็มีการออกแบบในรูปแบบใหม่ที่ดูแปลกตา ในฝั่งของคนขับนะครับ ก็จะมีการออกแบบพวงมาลัยรูปแบบใหม่ และติดตั้งแผงหน้าปัดขนาดเล็ก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รูปแบบของรถยนต์วูลิงรุ่นนี้ ยังคงมาในรูปแบบของรถคอนเซปต์เท่านั้น ซึ่งหากจะนำมาผลิตจริงนะครับ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนส่วนต่างๆ เพื่อให้ผ่านรูปแบบของการใช้งานบนถนนจริง หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND.